เนี่ยมีคนอยากเจอพี่ๆเขาแบบอยากแนะนำตัวมากเลย
สวัสดีครับ
อยากข้างๆหนูอ่ะ
อะไรครับ
เดี๋ยวนะ
พี่
แปดแปด
พี่จะขึ้นรถหลักตอนไหนครับเนี่ย
ให้
อีกสองวันครับอีกสองวัน
เยอะแล้วครับ
ครับ
นี่ครับเซนบอกเลยครับว่าเอาเลยอ่ะจะเอาครับ ไม่คุยครับ
ผมผมจับมือกันแน่นครับเพราะว่าอนาคตหน้าผมสองแก๊งอาจจะโดนทั้งเมืองลุม
อ๋อทั้งเมืองลุมแล้วช่วงนี้มีใครไม่ได้เหม็นหน้ากันใครบ้างไหมครับนอกจากเดียวเซนที่บอกผมเมื่อกี้
เราผมผมเป็นหน้าเรียวเซนเหรอ
อ๋อ
ผมผมสองแก๊งเพื่อนกันครับเพื่อนกัน
อ๋อ โอเคครับอันนี้ถามแบบว่าถามรวมๆว่าอุ้มอุ้มแบบว่า แต่แบบว่าอุ้มไปกี่เคสแล้วครับแบบว่าคนที่แบบว่ามีเรื่องแบบง่ายๆมีไหมหรือแบบทุกทีก็มีเรื่องแบบว่า มีเรื่องกองปูนมาก่อนแล้วค่อยตีทั้งแก๊ง
ผมว่าที่นี่ปัญหาหนักๆส่วนหลักๆส่วนใหญ่อะที่มันหนักกันนะหนักสุดตั้งแต่ผมเคยเห็นนะ
ครับ
ที่เราโดนอุ้มกันเลยอะน่าจะเป็นเรื่องปูนเนี่ยแหละ
ปูนอุ้มเพราะปูน
อ๋อ
เหรอ
ไปรับไปไหน
ทำงาน ไปยืนดู ว่าง
จะมาฟาร์มด้วยไง
ยืนดูละกัน เร็วมารับหน่อย
คือจะมาฟาร์มด้วยเหรอ
ให้มารับหน่อยมารับหน่อยเร็ว
เอ้า ติมทำงานแก๊งอยู่คือจะมาฟาร์มด้วยถูกไหม
ถูกถูกถูก
โอเคได้
ตามไม่ได้หรอดี ยืนดู แม่งเหมือนเด็กหลงทางเลยว่ะเชี่ย เหมือนเด็กเหงาเลยอะเด็กหลงทางอะ เฮ้ยเขาเลย
ทำผมทรงอะไรอ่ะ
ทำผมทรงที่แบบว่าไม่เหมือนใครไงแล้วก็ไม่มีใครเหมือน ไอ้เปลี่ยนผมหน่อยเร็ว
อืมไหนๆก็ทรงนี้แล้วก็แวบพบปะผู้คนหน่อยไหมล่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ย ว้าว
รู้คุ้นคุ้น
สวัสดีครับ
ครับ
เอาไป
มีคนอยากเจออะเนี่ยมีคนอยากเจอพี่ๆเขาแบบอยากแนะนำตัวมากเลย
สวัสดีครับ
เนี่ยข้างๆหนูอ่ะ
อะไรครับ
เดี๋ยวนะ
พี่
แปดแปด
พี่จะขึ้นรถหลักตอนไหนครับเนี่ย
ให้
อีกสองวันครับอีกสองวัน
ไปอะ
สองวันไปแน่
แม่ฟาร์ม
ไปนอนอะ
อีกประมาณสองปีครับ
ครับสองปี
รอแบบ WhatMultiverse ครบรอบสองปีก่อน
ใช่ครับ
ใช่รอวันวัน Multiverse สองปีบ้าง
โอ้นี่เราคุมคุมมือแบบนี้แล้ว
โอ้โห
ใครวะ
โอ้โห
ใครวะนิ่งจอดนิ่ง
เร็วแรงทะลุนรก
หาเรื่อง
อันนี้คือว่างเหรอ
โพด วางโพด
วางโพดแล้วไม่ไปดูแอร์ดงแอร์ดอก ไปเที่ยวไหมล่ะเดี๋ยวติมเบิกรถให้ติมทำงานอยู่ไง
ไปดิไปดิไปดูคนทำงานขอตั้งอ่ะดิ
ดูคน
ตั้งหนะครับ
รอก่อนไม่ได้กดเงินมา
มีสามร้อยไหมสามร้อยสามร้อย
สวัสดีครับ
ยังเหรอครับเนี่ย
เอ็กซ์ ดี ครับพี่
เอ็กซ์ ดี
ครับ
เอาเปลี่ยนสีสุดเหรอครับ
อะไรนะครับพี่
เอ็กซ์ ดี แก๊ง เอ็กซ์ ดี เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อเปลี่ยนสีเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แก๊งแก๊งอะไรแก๊งอะไรเอาสีไปนะครับ
เอ่อวิปริตครับพี่
เอาคืนปะ
เอ่อขอมันผมไม่ใช่คนตัดสินใจครับพี่
เอาแน่
ยุเก่ง
สีฟ้าไม่ไอ้สีฟ้ามันสวยนะครับแต่สีขาวสวยกว่า
อืม
เฮ้ยขาวอะไรได้ยินนะเว้ย เรียกพ่อสิลูก
ป๊าป๊าขึ้นมาแล้ว วันก่อนไปที่นู่นด้วย
ใช่หรอไม่บอกไม่ทักไม่ไทย
อยู่มั้ง
อ๋อเออ ตามอะไรอยู่อ่ะ
เหล็ก
โอ้เป็นชื่อมั่ว
สนใจไปจีเหล็กไหมล่ะ
ไปดูเลยให้ดูพอมาแกงเลยปะเออว่ากี่คนอยู่กี่คนอ่ะ
ไม่ทางแก๊งมันมีรอบบ่ายไปแล้วครึ่งหนึ่ง
แล้วตอนไหนจะไปนู่นอ่ะ
แต่ถ้าไปนู่นแล้วที่นี่ล่ะ ที่นี่ก็ไม่มีแก๊งหญิงเลยนะ อีกแก๊งหนึ่งก็เพิ่งยุบไปเอง
ทำไมจะเป็นแก๊งหญิงที่ตึงที่สุดที่นี่เพราะมีแก๊งเดียวหรือไง
ถูก
อ่อนไป
ไม่ใช่ ที่นี่มันก็ไม่มีสีสันหรือเปล่า
ก็ให้สีสันที่นี่ย้ายไปที่นู่นสิ ที่นู่นสีสันบิ้มบ้อมเลย
ใช่ไง แล้วที่นี่ล่ะ ก็ไม่มีสีสันหรือเปล่า
รู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นสีสัน
เอ้า ก็อยากเป็นสีสันให้กับเมืองไง
ไปที่นู่นไปคุยกับใครมาบ้างอ่ะ
อาศิลา
ใช่หรอ
ใช่เอ๊ะเรเบลชั้นเดียวก็ถูกที่ไหนวะโจรดุนะตรงเนี้ยอ๋อ
น่ากลัวอยู่เพราะไม่มีของ
เทรดของก่อน
ดิ
วิ่งเล่นก่อนเลย
แต่ว่าโดนปล้น
มามามาตอนเลขอะไร
สองสามหนึ่ง
เกินยากมาไปดิปะ
โดนแน่ไปมองหน้าเขาอ่ะ
โทษทีครับ
สองชั่วโมงยังมีทางอยู่
ของยัง
ตัวศูนย์
เมษาขอบคุณครับขอบคุณครับยี่ห้าซับสุดยอดจริงๆนะเราอะ
ไม่เป็นไรพี่ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะ
มาช่วยเอาของไปให้น้องหน่อยได้ไหม
หนึ่งสองห้าหนึ่งไม่ได้ปะวะเออเออตัวมีห้าจุดเก้าโลแล้วไม่ได้แหละ
เลขอะไรครับ
เลขสองสามหนึ่ง
เรื่องพี่เขาหลุดเพราะน่ะคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่
อันนี้เกียวไม่น่ามาให้เกียวไปพักมั้งครับวันนี้ไปเล่น wakeboard มาน่าจะเหนื่อย
มาหนูเลขแปดเจ็ดค่ะ
นี่นี่เขาจะหากันตาเนียนจากไหนวะ ไม่เกี่ยวกับคนเปิดรับการเนียมด้วย
โอเค
จากตำรวจ
สองสาม
แต่บอกว่าตำรวจสู่เด็กเดินของ อ๋อไอ้ดับ มีคนมีปืนนี่มาที่นี่
ไอ้เจ้าตัวแซว
พี่ติม
ครับ
ขอตังค์หน่อย
นี่ไงขอพี่หัวฟ้าเห็นไหมเนี่ย
เนี่ย นี่หัวฟ้า
หมดยัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
อ้าวไม่ใช่หัวสีฟ้าใช่ไหม
ที่อ่ะ ไม่รับค่อยเทของนานขนาดนั้นนะ
ได้ไหม
ไอเอ็มจีกันอีก
เรื่องสูงสุดมั้ง ขอได้ไหม ได้ไหม
โอ้ย
สีฟ้าไม่เฟี้ยวเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
ขาวแล้วดีกว่า
เมื่อไหร่อย่างที่จะตีย่างสีสีขาววะอยากเห็นวะ
เราอะเนี่ย
สีขาวเฟี้ยวกว่าเยอะ แล้วสูสีขาวขึ้นมาเร็ว
ล้ายอมเหรอ
อุ๊ย มา
อะไรนะครับ
มีพันหนึ่ง
ผมผมขอยืมได้ไหมเดี๋ยวผมโอนให้
นะพี่อารมณ์เหรอ
ใช่ใช่
เลขอะไร
เลขเก้าศูนย์เจ็ดครับ
เอาบ้านเอง
อ๋อข้าวปั้นโอเคครับ
นี่นี่ผมให้ไปเลยให้ไปเลย
ครับ
ไม่เป็นไรเอาไปเลยครับ
อะไรนะ
ไม่ให้ตังค์หนูเลย
ยังพี่กิฟของอยู่
ไหนลูก ละ
ลาป้าเรียกละ
นี่ไงป้าเรียกน่ะ
แต่ป้า
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเอาของให้เจ้าอะไร
เอาของ
ป้าน้องถีบติมด้วย
มา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร นัดต่อยหนู
เสียงดังจัง
ต่อยหนูกระเด็นเลย
เออเออมึงมึงมึงแกล้งอะไร
จับดึงเกงในมาพี่
น้าสกัดขาหนูอีกอุ้ยโดนเหยียบที
ละไปไหนมานี่หน่อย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 
ไม่เอา
เฮ้ยไปไหน
อ่า
ไม่มาเอาของลงมาเอาของเอาอะไรนะเหล็กใช่ปะ
ใช่ฮะ
เหล็กเท่าไหร่เหล็กเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้เลย
ยี่สิบ
ครับ
เลขอะไรเลขอะไร
เลขสิบแปดครับสิบแปด
เมื่อไหร่แก๊งใหญ่ๆที่นี่จะไปขึ้นที่นู่นนะ
วิ่งไวจัง
เช่นแก๊งที่แบบว่าเช่นแก๊งที่แบบว่า
เจ็ดพันนะในตัว
คมหลุดปูนอยู่เนี่ย
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์พาเลท
นะ
รอท้ายเลยพี่นี่หมดละ
เยอะจัง
หนึ่งสองสี่เจ็ด
หนึ่งสองสี่เจ็ดใช่ปะ
ใช่
เลขอะไรนะ
อันนี้กดอันนี้กด
หนึ่งสองสี่เจ็ด
ยังรอพี่เลย
ป้า
ชาเลขอะไรนะชา
แต่หนูมาหาใหม่ครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายละถ่ายของละ
เคลียร์ของเลยเคลียร์ของเคลียร์
ว้า
อ๋อมึงหนีใช่ไหม
ไม่มี
ขอตัว
พี่จะเอาอะไรปะ
อันนี้ดื้อ เออ
ไม่หนูเอาไว้เล่น
อ๋อ
ขอตังค์ได้ไหมล่ะ
ไปยังวะ
นี่ไงยืนอยู่ข้างพี่
เดี๋ยวกิฟให้พี่ก็ได้กิฟของตีอะไรพี่เอาไปให้เอง ที่
ครับ ป้าสวัสดีครับหนูขอตังค์หน่อย อ้าว
โอเคเรียกเรียกอะไร
ขอตังค์
เอ่อบันหนึ่ง
ห้าสิบแสน
ผมใช่ปะวะยี่สิบเก้าโลพี่กระเป๋า
คนเต็ม
หมดแล้ว เหนื่อยไหม
โอ้ ไม่ให้เทรดของนานๆอ่ะ
เอ้า เอ้า
ไม่ได้ฉีด
โอเค ไปไปไปทำงาน
ขอบคุณครับ ป้าพี่ โทษได้ไหมล่ะ เขาแจกของกันครบแล้วมั้งนี่
ตัวไปถึงโอแจกของอะ
เฮ้ยพี่ ผมลืมเอานั่นมา ที่ชุบเดี๋ยวพี่ ขอตังค์หน่อย
เลขอะไร
เลขสิบแปด ฮะห้าร้อย
ปวดหัววายอ่ะ
เขาให้หนูห้าร้อยเองอ่ะ อ่ะคนไม่ใช่ที่พี่บอกให้เขาอะ
นี่เนี่ยนะ คนเนี้ยนะ
ใช่เขาให้หนูห้าร้อย
ลองคุยกับเขายังว่าเขาชื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกันเขาชื่ออะไรเฮ้ยได้หมื่นหนึ่งขอบคุณครับพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ดูที่เขาโอนให้สิ
แล้ว พี่ชื่ออะไร
ไปบอกมีดีกว่า
บอกว่าอะไร แล้วหนูไปแล้วนะ ต้องไปเตรียมของ
เขาชื่ออะไร
ชื่อละเอ้ยพี่จะปลอมเสียงทำไม
พี่ชื่อมะ
อ๋อไปละไม่คุยด้วยละ ห่วย ไปเร็วไปเร็วได้ตังค์มาอีกหมื่นหนึ่ง
ได้ตังค์เยอะไปป่ะครับ นี่ไปทำงานอะไรกันอ่ะ
เสียงคุ้นๆอ่ะ ไม่ได้ไปทำงานนะเราเล่น story
อ่าใช่มีเรื่องเหรอ
ใช่ฮะ
แป๊บนึงเดี๋ยวแมวจะมามั้ง จะมีเรื่องกับใครครับเนี่ย
ชิงสีสูบป่ะพี่อาร์ต
ไม่ใช่ไม่ใช่ขาชนพี่อะ
อ๋อ
สวัสดีครับพี่เลิฟ
เดี๋ยวตู้เล็กน้องเลิฟ
ตู้เล็ก
ไอ้ตู้ตรงกลางอ่ะตรงกลางแบบ
แมวไหน
ตู้กลางเมืองหมายถึงแลนเหลืองเหรอ
ไอ้ตู้ตรงกลางแบบไม่ใช่หมายถึงตู้เลเวลอะเลเวลมีสองที่ถูกปะ
อ๋อก็คืออ๋อแต่อยู่อยู่อ๋ออยู่เลเวลเหรอไปทำอะไรอ่ะ
เลเวลซ้ายอะ ที่อยู่อยู่กับอยู่กับติมแล้วก็ เจอคนในแก๊งเราปะ
ใช่ใช่ใช่น้องละมั้งใช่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 
เรา
ไปเจอกันได้ไงอ่ะอ่าหนูว่าน่าจะมี
มีเรื่องเหรอ
story แหละ
อ้าวมีเรื่องกับใครอ่ะ
อ่าสูตรขาวครับน่าจะไปเอาสูตรคืน
เฮ้ย
อ่ะนะ
ได้เหรอ
อืมไม่น่าจะหรอกน่าจะจริงๆนี่แหละ
พร้อมปะ
ไปก่อนนะครับ ขอบคุณ
สู้ๆ
พร้อมครับผมพร้อมแล้วยิ่งพี่โทรมาพี่มาผมกำลังใจผมเกินร้อยแล้ว
เฮ้ย ได้พร้อมแล้วเริ่มตอนไหน
อะไรนะ
เริ่มตอนไหนเริ่มตอนไหน
น่าจะยังครับตอนนี้กำลังรวมของเตรียมของให้พร้อมอยู่
โอเคเดี๋ยวพี่โทรหาน้อง
เลย
ครับ
นี่
เจอกันครับม้าเจอกันครับพี่ติม
สวัสดีครับมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมา
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ เอ่อคิดไม่ทันครับชื่อโทนี่แล้วกัน
เอ้า ได้เหรอวะ
ใช่คิดไม่ทันอ่ะ
ได้เหรอวะ ชื่อโทนี่
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปด
ป๊าป๊า
เป็นใครมาจากไหนครับ
ป๊า
เออ
ป๊าไปเร็ว
เพิ่งเข้าเมืองนี้เองครับไม่ได้ไปจากไหนเลย
ตกว่าไง
นี่
เข้าเมืองกี่วันแล้วครับ
เข้าเมืองมาก็บัตรไก่เพิ่งหายอะครับ
ใช่เหรอ
ใช่
มีตังค์เท่าไหร่
มีอยู่สองร้อยแปดสิบเก้าบาทครับ
โกหก
ดอลลาร์วัตถูก
ตอนแรกมีเท่าไหร่
ตอนแรกมีห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น
อะไรไปถ่ายตังค์เขาเหรอไปขอตังค์เขาเหรอ
ลูกพี่ไงล่ะ <laughs> โคตรตังค์
ใช่เหรอ
น้องไม่ถ่ายเงินเขา
ไถ่มาหมื่นนึง
ไอ้ละ
ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้มีตังค์อยู่แล้ว
อ้าว โอ้ย
เพื่อนหนูเหรอ
ใจบุญเหลือเกิน
สวัสดีครับเออนี่เออแก๊งอะไรนะโอโอ
โอนี้
โอนี้ใช่ไหมครับ
แก๊งอะไรนะแก๊งอะไรนะ
แต่ว่าจำได้แล้วว่ามีโอนี้ที่ใหญ่ๆคุ้มๆใช่ปะที่บอกว่าจะกระทืบเรียวเซนถูกไหมครับ ใช่ปะ
ฮะ
ฮะ
เราอาจจะจำผิดเราอาจจะจำผิด
ใช่ปะที่จะเอาเรียวเซนแล้วใช่ปะแล้วก็ยึด พวกหลุบปูนหมูมาคืนปะใช่ปะครับ
เราเราอาจจะจำผิดครับผมคุมรูปร่างอยู่ครับคุมรูปท่าเรืออยู่ครับ
อ๋อแต่ก็จะเอาหมูด้วยถูกไหม
ใส่ใส่ไฟให้เต็มที่นะ หมูไม่เอาหมูไม่เอา ผมแบ่งกันเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ เป็นไงครับที่นี่มีปืนยังครับถามหน่อยอ่ะถาม
มีแล้วครับมีแล้วครับ
กี่กระบอกแล้วครับ
ตอนนี้ในแก๊งน่าจะสี่ถึงห้ากระบอกแล้วครับ
เอ็ม เค ทู เหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วสกรูก็ครบแล้วถูกไหมสกรูมีเยอะแล้วป่ะครับ
สกรูเหรอครับสกรูก็มีมีเยอะแล้วครับ
ใช่
หนู
ครับพี่
นี่ครับเรเซนบอกเลยครับว่าเอาเลยอ่ะจะเอาครับ ไม่คุยเอา
ผมผมจับมือกันแน่นครับเพราะว่าอนาคตหน้าผมสองแก๊งอาจจะโดนทั้งเมืองลุมอะ
อ๋อ อ๋อทั้งเมืองลุม ถ้าทั้งเมืองลุมตอนไหนก็ขึ้นไปวัดหลักเลยครับ
ใช่ใช่ ไม่ผมว่าโดนเมืองนี้ผมก็แย่แล้วครับ
เอ้ยวัดหลักก็ไม่ได้มีคนเกเรขนาดนั้นผมว่านะ
ไป ไปวัดไปวัดหลักผมอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะทรัพยากรผมยังไม่ถึงไง
อ๋อก็คืออากาศแกขึ้นปืนเขากี่กระบอกครับอันนี้บอกได้ปะ
น่าจะสามสิบครับแต่ไม่น่า
สามสิบกระบอก
ใช่ใช่เพราะที่นี่มันหาสกรูง่ายกว่าที่นู่นเนี่ย
เต็มสล็อต
ถ้าไปถึงนู่นปุ๊บ เราเกิดกว่าแก๊งที่อยู่นู่นอีกแล้วนะ
ไปก็คือแบบหายทีเดียวอะไรเงี้ยสามสิบกระบอกได้ไม่ต้องมานั่งน้อยใจกัน
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อก็คือวางแผนไว้แล้วว่าเราสามสิบกระบอกถูกไหมครับ
เฮ้ยน่าจะสามสิบบวกครับน่าจะสามสิบบวก
แล้วสกรูอะครับสกรูนี่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วปะ
ผมว่าสกรูมันหาง่ายกว่ากันดาเนียมอ่ะ
อ่าเข้าใจครับคือที่นี่หาง่ายกว่าที่นู่นอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ใช่
อืมแสดงว่าวางแผนไว้ดี แต่มีโอกาสจะขึ้นแน่นอนถูกไหมครับ
มีครับมีมี แต่น่าจะอีกนานนะเพราะว่าที่นี่มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเมือง
ฟาร์มเหรอ
ฟาร์มทรัพยากรกันอะใช่ใช่เพื่อขึ้นไป
อ่ามันมันมันทำให้ตั้งตัวตั้งตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วช่วงนี้มีใครไม่ได้เหม็นหน้ากับใครบ้างไหมครับนอกจากเดียวเซนที่บอกผมเมื่อกี้
ว่าผมผมเห็นหน้าคาเรลเซนเหรอ
แล้วอ๋อ
ผมผมสองแก๊งเพื่อนกันครับเพื่อนกัน
อ๋อ โอเคครับ แล้วแบบว่ามีแบบว่าได้มีมีแบบว่ามีคนมีคนแบบว่าเหม็นหน้าบ้างปะ มีไหมครับหรือไม่มีเลยอยู่เฉยๆใครมาก็สู้
มันถามว่ามันมีเหม็นหน้าใครมันมันก็ไม่มีครับตอนนี้เพราะว่า มันน่าจะเคลียร์ปัญหาจบไปหมดแล้วส่วนใหญ่
ไม่มีใครกล้ายุ่งถูกไหมครับไม่มีใครกล้ายุ่งปะ
กองปูนนี่ ไม่เชิงไม่มีใครกล้ายุ่งกับเขาน่าจะแบบเกรงใจกันมากกว่าในเมือง
อ๋อเกรงใจ
แบบไม่อยากไป เหมือนกับว่า ตรงนี้มีใครคุมอยู่เขาก็ไม่อยากไปยุ่งเพื่อเขา
อ่าเข้าใจว่าแบบเลี่ยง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 ดีกว่าเลี่ยงเลี่ยง
เลี่ยงๆกัน ใช่ครับใช่
ท่านผบ
วันนี้ก่อนก่อนที่พี่เข้ามาเรียวเซนเอาเออไปคนหนึ่งเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่แก๊งเนี่ยซีเบกอะ
เอาเออเลย
ตึกหลงไหล
ใช่ครับใช่
จบปูน
ใช่ครับ
ใช่
หิ้วมา
เขาเออเขาเล่าให้ฟังบอกว่ามันมันจกอย่างเดียวแต่แบบถามแล้วมันกวนกวนตีนเนี่ยครับเขาเลย
หิ้วมาเลเบลเลย
โอ้โอ้
แค่เมืองเมืองนี้
พระ
จกปูนถุงเดียวก็ ก็หนักแล้วครับ
เถื่อนมาก แต่ผมรออยู่ครับยังไงผมว่าถ้าขึ้นไปนู่นน่าสนุกถ้าถ้าแบบว่าทุกอย่างพร้อมแล้วน่าสนุกครับ
ผมเตรียมสีสูบไปแล้วครับสีชมพู
แม่ฉลาดนะ ฉลาดเลยครับไม่มีเลยอันนี้
เออบอกเลย
เฮ้ยแต่สีแดงก็ได้อยู่ ที่นู่นก็สีแดงก็ไม่น่าเกลียดครับลองดู
ลบล้างอาถรรพ์นะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลบล้างอาถรรพ์ครับ
แล้วล้างอาถรรพ์แล้วก็อาจจะมีคนที่ใส่สีแดงก็อาจจะไม่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วปะตอนนี้มีแค่แกงเดียว
เขาบอกว่าสีแดงมันจะอยู่ได้ไม่นานใช่ไหม
ใช่ครับสำหรับที่นู่น
อาทิตย์เดียว
คืออยู่ยาวกัน
เลย
เปลี่ยนเลย
อ๋อ
ขออนุญาตกลับนะครับ
อ๋อกลับมานี่
ตี
มีตัวมีตัวเดียวครับมีตัวเดียว
ขออนุญาตคว้าคว้านี่ครับพาสปอร์ตกลับบ้าน
มีตัวไปไม่มีตัวกลับ
ใช่ครับมีตัวไปไม่มีตัวกลับเฮ้ยแต่วางแผนไว้ก็คือจะขึ้นปืนให้ครบก่อนถูกไหมครับแล้วค่อยค่อยวาง
ใช่
อ่ะแล้วปัญหาเรื่องกระสุนล่ะครับ
กระสุนแล้วครับ
ถ้ากระสุนที่นี่ใช้อะไรทำบ้างครับ
กระสุนใช้ ถ่านแล้วก็ของจากเหมืองครับ
ไม่ต้องใช้วัดคอยถูกไหมครับ
ไม่ไม่ใช้ครับไม่ใช้
มันก็มีโอกาสได้ทำกระสุนด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋ออยู่ที่นี่ก็พร้อมครบทุกอย่างเลยครับมีทั้งกระสุนมีทุกอย่างได้ถ้าสมมติฟาร์มที่นี่พร้อม เกาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่มีหมดเลย แต่ว่ามันจะเปลืองมันจะ ความจริงถ้าแบบเป็นแก๊งที่ไม่ปล้นเลยมันก็ไม่เปลืองหรอกแต่ว่าถ้าเป็นแก๊งที่ปล้นมันก็น่าจะเปลืองกระสุน
อ่าแล้วเปลืองไหมครับแก๊งนี้
เปลืองครับเปลือง
อ๋อ รู้
ชัดชัดมาก
ชัดเลย
จะได้รู้จะได้รู้
พี่ลาฟอร์มเป็นคนดีมาตลอด
โอเค
จะไปบอกเขาทำไมล่ะ
มันคือที่อยู่อยู่อยู่ได้ครับมันทำให้อยู่ได้ด้วยนะ
ถูกครับ
ใช่ครับใช่
ครับ
เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำมันก็มีคนอื่นทำอยู่ดี
อ่าถูกครับถูกถูก ก็ถูกแล้วครับถ้าไม่มีใครกล้ายุ่งหรือใครแบบว่าทุกคนเกรงใจก็ต้องทำให้เขารู้ว่าต้องเกรงใจขึ้นไปเรื่อย รอครับรอที่นู่นดีกว่า
แต่ แต่ผมก็ไม่ค่อยแบบไปไปหาเรื่องใครก่อนนะส่วนใหญ่แบบมีปัญหามาก็จะมีปัญหาแบบว่า
อ่าเข้าใจครับ
มาจกกองปูนอย่างเงี้ยแบบถ้าหมดเป็นประชาชนมาจกผมก็ให้เขาจกไปแล้วก็ ให้เขาออกอะไรเงี้ยไม่ได้ถึงขั้นต้องแทงเขาอย่างเงี้ยแต่แบบบางคนเป็นแก๊งแบบว่ามาจกแล้วก็
อ๋อ
บอกว่าไม่มีแก๊งอะไรเงี้ยมันก็ มันก็น่าจะยอมไม่ได้ถูกไหม
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
เหมือนกับมาโกหกต่ออะไรเงี้ยทั้งที่มันควรปล่อยผ่านกันได้อะ
อันนี้ถามแบบว่าถามรวมๆว่าอุ้มอุ้มแบบว่าแต่แบบว่าอุ้มไปกี่เคสแล้วครับแบบว่าคนที่แบบว่ามีเรื่องแบบง่ายๆมีไหมหรือแบบทุกทีก็มีเรื่องแบบว่า มีเรื่องกองปูนมาก่อนแล้วค่อยตีทั้งแก๊ง
ผมว่าที่นี่ปัญหาหนักๆส่วนหลักๆส่วนใหญ่อะที่มันหนักกันนะหนักสุดตั้งแต่ผมเคยเห็นนะ
ครับ ครับ
ที่แบบโดนอุ้มกันเลยอะน่าจะเป็นเรื่องปูนเนี่ยแหละ
ปูนอุ้มเพราะปูน
ใช่ ใช่ครับปูนน่าจะหนักสุดละ
หนูไม่เคยอะสิ
มีมีมีเคยมีเคยแค่ story ตอนที่เขาชิงสูตรกันครับ
ไม่ใช่ไม่เคยอิจฉาอิจฉา
ใช่แล้วก็
แล้วก็อุ้ม
แล้วก็ชิงสูตร
เอ้า
ชิงสูตรแล้วก็อุ้มกันแค่นั้นนะครับใช่
อ๋อเข้าใจครับแต่กองปูนก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องได้ครับโอเคแต่ไม่ไม่แปลกครับที่นู่นก็มีเรื่องได้
ไม่แล้วถ้าที่นู่นอ่ะที่นู่นแบบว่ามีคนไปจกปูนทำไง
โอ้ยที่นู่นร้องเพลง เออ เหมือนกันครับตี
ตีเลยเหรอ
ถ้าสมมุติถ้าเป็นถ้าถ้าไม่ใช่ถ้ามีแก๊งถ้ามีแก๊งก็คุยว่า เขาต้องรู้อยู่แล้วอะถ้าเขาไม่รู้ก็ก็ตีเหมือนกัน
อ่ะถ้าเขาถ้าเขาไม่รู้อ่ะก็คือตี
ถ้าเขาไม่รู้ก็บอกก่อน
อ่ะแล้วก็คือตักเตือน
ได้รอบหนึ่ง ยังไงก็ต้องตักเตือนเขาก่อนครับมัน อยู่ที่นู่นมันอย่างอย่างที่ว่าครับมันมีสภาเป็นกลางด้วยครับ ทุกอย่างมันต้องควบคุมนิดหน่อย
อ๋อ ผมถามเรื่องเรื่อง
ดื้อได้
cooldown กองปูนได้ไหมอะที่นู่นอะ
ที่นู่นเหรอครับ
นานไหม
มัน
เกินเกินห้านาทีไหม
มันโอ้ยมันห้าทีถึงมันมันสิบห้าทีถึงยี่สิบห้าหรือเปล่าครับถ้าไม่ผิดหรือห้าที
ที่นี่ห้า
ที่นี่ที่นี่
ถึงยี่สิบ
ที่นี่
ห้านาที
ที่นี่ห้าถึงเจ็ด
ห้านาที
อ๋ออันที่นี่ที่นี่สบายกว่าครับใช่ผม
ใช่ครับจกเป็นบุฟเฟ่ต์เลยตำรวจไม่ค่อยมาด้วย
ตีตำรวจบ้างไหมครับ
เมื่อก่อนอะบ่อยอยู่ครับ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
เมื่อเมื่อก่อนตีบ่อยครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะตีแล้วครับ
อันนี้ไม่มีอะไรค้ำอยู่ครับเตรียมเลย
อ๋อ
ตีแล้วมันมีปัญหาตามมาหลายๆอย่างครับ
ดีครับตีตำรวจเป็นถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ตีหรอกถูกไหมครับถ้าเราไม่จำเป็น
ใช่ครับใช่ใช่
นอกจากเขากวน
รอบรอบล่าสุดผบแคนดี้เพิ่งลงมาครับ เลยเลิกตีไปเลยครับ
ชื่อคุณคุณ เอ้ยทำอะไรอยู่ครับฟาร์มเหรอครับรบกวนเวลาหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ไม่เพิ่งเล่น AirDrop กันเสร็จครับ
ได้ดับที่ตอนนี้ที่เราคิดว่าสมมติถ้าไม่ใช่เรียวเซนมีอีกแก๊งอะไรที่แบบว่าทับเทียบเราไหมครับแบบว่าแบบว่าเบียดมาเลยอ่ะ
ไม่มีนะครับผมว่าไม่มี
อืม คล้ายๆนี้ก็แอบบอกป่ะครับว่าใครก็ได้ที่นี่
ยังยังผมว่ายัง
อารมณ์นี้ป่ะ
ผมว่าเขายังอาวุธยังน้อยกันอยู่ครับมันเลย
อ่ะแล้ววิปริตเหรอครับเช่นวิปริตวิปริตนี่ตึงไหม
ก็ก็ตึงครับตึง
เรารู้กันแค่นี้รู้กันแค่นี้เรากลุ่มนี้เลยกลุ่มนี้เลย
ตึงครับตึงวิปริตตึง
อ๋อ แต่ก็ไม่เท่าเรา
ของเขาไม่เท่าของเขาไม่เท่าด้วยครับ
ของไม่เท่าถ้าของเท่าก็ชนได้ ก็คือชนได้ป่ะครับอ่ะ
เขาเขาก็ชนได้แหละครับใน airdrop
เดี๋ยวให้พี่เขาไปส่งนะ
ได้ไปฟาร์มใช่ไหม
คุยไปก่อน
เอาเอาเป็นผมไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวผมไปป่วนหน่อยดีกว่าครับนะครับผมไปป่วนแก๊ง
โอเค
ขอบคุณครับ
คุยคุยก่อน
ไม่เป็นไรไปเถอะรบกวนพี่เขาเดี๋ยวดู
ให้เขาอยาก
ขอบคุณมากครับ
ที่ร่อนทองไหม
เรามีอะไรถามมีอะไรถามถามได้นะ
ไม่มีสักอันเลย
คุณคุณผบไม่เข้าเวรเหรอครับ
ถามอยากคุยไง
โอ้โหน่าเบื่อมากครับ แต่ถ้ามีใช่ ถ้ามีอะไรก็ถามได้เลยครับเผื่อที่นู่น
ครับ
บอกได้แบ่งปันกันได้ครับ
วันนี้วันนี้พี่พี่เฉินเขาไปเที่ยวกันพี่ไม่ไปเหรอ
อ๋อไม่ได้ไปครับ แต่ว่าจะไปบ้านเขาอยู่ ได้ตามอยู่ขอบคุณครับ
มีเหรอคนที่จะไม่ไปอ่ะมีเหรอ
เดี๋ยวมันพูดมากอะไป
รถอยู่ไหนอ่ะ
เออฟาร์มต่อเหรอ
ได้น้องๆรออยู่แป๊บนึงนะ สี่เหล็กทางนี้
ก็ไม่เอามี story นี่
ใช่เหรอ
ใช่อยู่แลนแลนแลนน้ำเงินอ่ะ
เขาตีชิงสูตรกันไปแล้วนี่
นี่จะไปตีชิงสูตรอีกรอบนี่
อ๋อจะตีเอาสูตรขาวอะเหรอ
น่าใช่มั้ง ไปไหมไปหาเจ้าแมวไหม
เอารถไปก่อนไหมล่ะฟาร์มถึงเที่ยงคืนนะ
ไอ้ ฟาร์มไปไหน
ว่างหลังเที่ยงคืน
เนี่ย
ก็มันงานแก๊ง ว่างหลังเที่ยงคืนนู่น มาถูกจังหวะไง
อะไรครับเนี่ยเฮ้ยบ้านแก๊ง
บ้านเราเองแหละ
ปันเหรอ
เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกัน ไม่พูดเยอะ
ที่นี่จะมีบ้านป่ะที่นี่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ